สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ Martin Phu ครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ The Manner ครับ วันนี้มีคุณแมนแล้วก็มีคุณคิมมาช่วยจดด้วยนะครับ วันนี้อยากจะต้องมีการวัดไซส์ของตัวเองใหม่ แล้วก็จะมารับชุดสูทจาก Piacenza ครับ เดี๋ยวเรามาดูเบื้องหลังกันดีกว่าว่าการวัดตัวของ The Manner นั้นเป็นยังไง แต่อันดับแรกนั้นตอนนี้เป็นไงคุณแมนต้องใส่เป็นเสื้อกล้ามสีดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะอะไรครับ
จะได้เห็นสัดส่วนที่แท้จริงของลูกค้าทุกท่านนะครับ
ว้าวเพื่อนๆเอาสิ เมื่อกี้เลยมีการวิดพื้นเล็กน้อย <laughs> ต้องบอกเลยว่าเสื้อกล้ามตัวนี้นะครับเป็นของแบรนด์ Double Good ใช่ไหมครับ บอกได้เลยว่าศิษย์ครูจ๊อบเนี่ยเป็นนายแบบของแบรนด์นี้เอง เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่จิกกลับบ้านได้เลยนะครับอ่ะเริ่มต้นครับคุณแมนของ The Manner ไปที่วัดตัวต้องทำยังไงครับ
โอ เค ครับยืนท่าสบายๆได้เลยครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
อ่ะสบายๆนะครับ ครับ
มาเลย
และตอนนี้ครับทุกคนนี่คือ ผ้า Piacenza ซึ่งถือเป็นผ้าในรายระดับที่ Luxury สูงสุดแล้วก็เก่าแก่มากๆนะครับ คุณแมนคุณภาพผ้า Piacenza เป็นไงบ้างครับ
โหก็
สุดเนาะ
สุดครับ
สุด แล้วก็ Luxury มาก แล้วก็ไม่โหลไม่ mass นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้ผ้าที่แบบว่า Luxury จริงๆ มีตำนานจริงๆ และคุณภาพจริงๆ สมราคาเนี่ยนะครับ ก็เรียนเชิญ Piacenza นะครับ
เบาไหมคุณจ๊อบ
เบาครับ
อ่ะ
ดู clean แล้วก็ผ้าดูแพงมาก คือเห็นจากตาเนื้อเนี่ย คือในกล้องอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันรู้เลยว่าเป็นผ้าที่แพงจะไม่เหมือนทั่วๆไปครับ หลายๆคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะ อยากจะได้ผ้าอะไรที่แบบว่าในเลเวลที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ได้ความ unique ที่มากกว่า ผมว่า Piacenza นี้น่าจะตอบโจทย์ ผมจะค่อยๆหั่นดีไหมคุณแมน นี่วันนี้ขอบคุณคุณคิมด้วยนะครับ ที่มาช่วยเป็นตากล้องให้นะครับ นี่ เป๊ะมาก นี่คือ ฝีมือของ The Manner นะครับ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เทคนิคแบบดีมากๆนะครับ คุณแมนอธิบายชุดนี้ได้เลยครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆแบบสไตล์อิตาเลียนที่คุณจ๊อบมีเนาะเป็นทีโรโทเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ลุคนี้อยากให้มาแบบ เป็นสีแบบสะอาดสะอาดนิดนึงแล้วก็ อยากให้มาแนวแบบโฉบเฉี่ยวบ้างแบบที่ไม่เคยใส่นะครับอาจจะมาเป็นปก peak lapel มาในกระดุมเดียวคุณจ๊อบลองปลดกระดุมดูครับ
อืม
คุณจ๊อบจะปลดกระดุมบ่อยเห็นไหมครับ
ใช่ครับ ผมแบบเป็นคนที่ชอบปลดกระดุมเพราะว่าเวลาที่เดินแบบหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะได้แบบว่าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ
คุณจ๊อบลองใส่ดูนะ
Pocket Square นะครับ นี่ของร้านคุณตี On Collar นะ อันนี้อาจจะผืนใหญ่นิดนึง อาจจะใหญ่ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าสีสันนั้นสวยมาก นี่ครับ ก็จะเป็นแบบว่าออกแนวส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนี่ หรือว่าจะพลิกด้านนี้ก็ได้นะครับคุณ ตัดส้มแอบเปรี้ยวนะครับ แล้วก็วันนี้ผมใส่นาฬิกาที่เป็นแบบว่าหน้าปัดขาวสีทองแล้วก็เป็นสายนะครับ อันนี้เป็นสาย bespoke เช่นเดียวกัน สายสวยมากทุกคน แล้วก็เป็น accessory ที่เป็นสีทองต่างหูสีทองนะครับ match กับลายเชิ้ตที่เป็น stripe สีฟ้าอ่อนๆ นี่สวยมาก แล้วก็เป็นรองเท้านะครับ James Weston ครับ French Loafer ที่บอกได้เลยว่ายืนหนึ่ง นะฮะ คุณแมนเป็นไงบ้างเห็น Total Look
สวยดีครับก็ อาจจะมาลุกดูสีดูคุณชายคุณชายนิดนึง
ชอบมากครับ
<laughs> สีตัวนี้แต่งตัวง่ายครับ
Total Look เราเป็นยังไงบ้างครับคุณแมน โอเคเลย
ใช่ครับดู
แล้วให้ดูทางด้านใน
สะอาด
นี
ลาย่
ด้านในครับเป็นนี้เป็นซับในของแบรนด์ที่ชื่อว่า Paladino นะครับ โลโก้เขาจะเป็นสีส้มแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยซับในเนี่ยฮิตมากนะครับ เรียกว่าปกติแล้วถ้าเพิ่มซับในเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับคุณแมน
4,500 บาทครับ
4,500 บาทสำหรับซับในทุกคนสามารถที่จะเลือกได้นะครับ โดยที่โลโก้ของ The Manner จะอยู่ทางด้านบนแบบนี้ โลโก้ของผ้าที่ใช้นะครับ แล้วก็โลโก้ของผ้าซับในก็จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ คือต้องประณีตทั้งทางด้านในแล้วก็ทางด้านนอกนะครับ character ของ The Manner ก็ยังเหมือนเดิม คือมีความอิตาเลียนมีความโค้งนะครับ มีหางม้า ตรงนี้ก็จะมีความเป็นท้องปลา แล้วก็เป็นงาน craftsmanship ที่เป็นแบบ in-house ของตัวเองนะครับ นี่มีทีมช่างของตัวเอง มีโรงงานของตัวเองนะครับ นี่
สังเกตดูตรงนี้นะครับอาจจะเป็น4
ครับ
เม็ดที่เรียงกัน
ครับ
ปกติเราจะทำซ้อนกันเนาะที่คุณจ๊อบจะใส่กันบ่อยๆนี่ก็เรียงกัน
ครับ
เปิดได้ เป็นรางดุมที่ถักมือ
ถักมือครับ เป็น handmade ทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
สมราคา ยิ่งพอถึงวันหนึ่งที่เราเริ่มมีสูทมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็จะเล่นผ้าที่ค่อยๆแพงขึ้น แล้วก็detail ต่างๆ ที่ละเอียดแล้วก็เนียบขึ้นนะครับ
จอรู้สึกว่ามันเด้งๆนะ
เด้งๆ รู้สึกว่าผ้าไม่ค่อยยับ แล้วก็มันมีความ
อ่า
clean มากๆอยากให้เห็น
เจ๊อาจจะ
total look ด้วยครับ คุณคิมเห็นเก็บหมดไหม
ให้
อยากให้ดูนี้ตั้งใจมากเลยว่าจริงๆอ่ะถ่าย Piacenza ผมเอารองเท้ามาเล่น 3-4 คู่เนาะตั้งแต่ Progress and Jones นะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะครับ แล้วก็ไปจนถึง JM Western ก็คือสามารถที่จะ match กับรองเท้าในทุกโทนสีได้เลยนะครับ แล้วก็ดูมีความเป็นคุณชายมากๆนะเพื่อนๆ ดูหรูหราสง่างามตามสไตล์ของหนุ่มอิตาเลียนนะครับ ใครยังไม่มีก็ลองมาเรียนเชิญตัดแบบนี้ได้
ผ้าตัวนี้จะยับยาก
ยับยากแล้วก็ทิ้งตัว แล้วก็ดูบางเบาสบาย
จะลองดู
เห็นไหมเพื่อนๆ magic ไหมล่ะ
จะ
ผมว่านะ Loro Piana ก็เหนื่อยแล้วเนาะงานเข้าเหมือนกันนะครับ เจอ Piacenza เข้าไปเนี่ยนะทุกคนก็จะมีความ unique ที่มากกว่านะครับ ปกอะไรคือคุณแมนทำสวยมาก การเข้าเหลืองเข้าไหลนะครับ คือเป๊ะมากนะ
ปก peak lapel มันก็จะมีความโค้งเล็กน้อยนะครับอาจจะไม่ได้ตรงก็จะแบบ โค้ง ตัดออกมาอย่างนี้แล้วก็จะออกไปทางนี้
นี่
เป็นพระจันทร์เหมือนเดิม
แล้วกางเกงคุณแมนเวอร์ชันใหม่ของ The Manner ต้องบอกเลยว่างับเอวมากทุกคน คือมันจะมีลักษณะคือมันจะแบบงับเลย ไม่เห็นไหมเพื่อนๆจะทำให้เอวของเรามันดูแบบเข้าไปอีก แล้วใส่สบายมากนะครับ มีตัวหนึ่งที่ผมเนี่ยใส่ล่าสุดไปสอน MI ทุกคนชมมากตัวนั้น คือเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว เป็นยังไงบ้างสำหรับกางเกงครับคุณแมน
ก็ สวยครับแล้วก็ รู้สึกว่า ตัวเลขนี้ตัวเลขใหม่ ที่ออกมาผมคิดว่าคุณจ๊อบใส่อันนี้น่าจะสวยที่สุดแล้ว
Work ที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
ผมบอกให้เลยว่านี่ก็คือเป็น best of the best แล้วก็
ไม่ได้เล็กเกินไม่ได้ใหญ่เกินไป แล้วผ้ามันจะเด้งๆอยู่ไหมครับสบายพริ้งด้วย
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมเนี่ยจะมีปัญหาก็คือว่าเข่าเนี่ยจะค่อนข้างที่จะตึงใช่ไหมคุณแมน คุณแมนบอกว่าพอเข่าตึงมันเลยทำให้กางเกงเนี่ยมันดูยับ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยให้ผมเนี่ยลองแบบ relax หัวเข่าธรรมดา แล้วจีบเนี่ยจะคม เพื่อนๆดูนะ ด้วย physical ของผมอะพอผมสอนในแบบเขาบอกให้กดน้ำหนักลงที่ส้นเวลาที่ยืน พอกดปุ๊บเนี่ยเห็นไหม มันก็เลยทำให้กางเกงเนี่ยมันดูงอ แต่จริงๆเราไม่งอ ถ้ายืนธรรมดาคือเป็นแบบนี้นะครับ และนี่คือเล่มผ้า
นี่คือ อ่า
Piacenza ครับนี่ดูแค่เล่มผ้าของเขาก็ดูความ luxury ขนาดไหนแล้วนะครับ มีโอ้โห มีกับเปิดปิดแบบนี้ก็แสดงถึงความเป็นขั้นสุดนะครับเพื่อนๆ คุณแมนเป็นไงบ้าง Piacenza อยากตัดใช่ไหมช่างชอบไหม
ก็เป็นผ้าที่เป็นมิตรกับช่าง
เป็นมิตรกับช่าง
ใช่แล้วก็ทำออกมาสวย คุณภาพสูง ที่คุ้มราคามากในช่วงนี้
คุ้มราคามากในช่วงนี้
ยิ่งปี 25นี่ขายดีมาก
ขายดีมาก
ใช่ครับ
วันนั้นตอนที่ออกคลิปไปคนก็มาตัดกันเยอะมาก
โอ้ตัดเยอะแล้วครับ
ทุกคนเชื่อมั่นขอบคุณมากนะครับ ที่เชื่อมั่นใน Martin Phu แล้วก็ The Manner นะครับ ยังไงที่นี่ยังเป็นที่สุดแล้วก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งเสมอจนถึงปี 2025 ถ้าพ่อพูดอะไรว่าดีก็คือดีนะครับ เอาเงินมาจ้างก็ไม่ได้ Collection คือ First Class ครับเพื่อน นี่ คุณแมนช่วยแมทธีมที่ผมทำงานอีเวนต์ช่วงนี้ Fight Your Fat อะไรก็แล้วแต่ ผมใช้เพลง X-Men First Class
<chuckles>
เป็นไงเพื่อนๆ ทุกอย่างมันเขาจัดมาให้เราจริงๆนะครับ ใครอยากได้เรียนเชิญมาดูเล่มผ้าที่นี้ที่ The Manner ได้เลย ราคาครับคุณแมนราคา
69,000 บาท
69,000 บาท 6 แล้วก็ 9 เห็นไหมครับ เป็นเลขมงคลมากๆเลย เป็นเลขที่สื่อสารถึงพลังอำนาจ Activity นะครับ 69,000 บาท ซึ่งผมบอกให้ว่าคุ้มค่ามาก เพราะกว่าจะใช้เวลาในการทำเนี่ย ใช้เวลาไหมครับคุณแมน
โอ้ใช้เวลาครับแล้วก็จริงๆสำหรับราคานี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับ
คุ้มค่าที่สุด ใช่ไหม
สำหรับ tier ผ้าระดับนี้นะ
ทั้งคุณภาพผ้าทั้งฝีมือทั้งความ unique นะครับ แล้วก็เป็นงาน bespoke ด้วย ตอนนี้หลายๆคนคงรู้ว่า bespoke เนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากๆ เพราะ ready to wear เนี่ยที่ไหนก็มีนะครับ fast fashion ที่ไหนก็มี แต่พอเป็น bespoke เนี่ยทั้งหมดถูก เพื่อคุณโดยเฉพาะทุก detail ทุกๆรายละเอียดมันคือความขั้นสุดแล้วของเสื้อผ้าของคุณสุภาพบุรุษ ถ้าเป็นในฝั่งของผู้หญิงเราคงคุ้นเคยกับคำว่า haute couture นะครับ ถ้าเป็นของผู้ชายก็ต้องเป็น bespoke โดยเฉพาะสูทในสไตล์อิตาเลียนเนี่ยบอกได้เลยว่า The Manner มีความชำนาญมากที่สุดอีกเจ้าหนึ่งในประเทศไทยนะครับ ใครอยากจะได้ total look แบบนี้เรียนเชิญได้นะครับ ร้านใหม่สวยงามอลังการมาก คุณแมนผมอยากดูขวดน้ำด้วยอ่ะ ขวดน้ำหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ ครับผม
นี่เป็นเจ้าพ่อ branding ร้านหรูหรานะฮะพาทัวร์ได้เลย แล้วก็เบื้องหลังเนี่ยเครื่องดื่มอะไรนะครับ มีครบหมดทุกอย่างนะครับ เห็นไหมครับ เป็นความภาคภูมิใจ มากๆ เพราะว่าเราอยู่กันด้วยตั้งแต่ day one เนาะคุณแมน จนถึงทุกวันนี้เห็นความเจริญก้าวหน้าของ
ครับผม
The Manner นะครับ ทุกคนครับเป็นไงครับ จะมาน้ำดื่มยี่ห้อเหมือนกันไม่ได้ ปกติเราต้องซื้อยี่ห้ออื่น ตอนนี้ครับเป็นน้ำดื่มของ
อืม
The Manner ขอที่บ้านสักทีละ 3-4 แพ็คได้ไหมครับ นี่
ได้ครับ
เดี๋ยวจะพกไปสอนทุกที่เลย เป็นไงทุกคน ขนาดน้ำดื่มเขายังมี branding เลยนะ
สิ่งนี้เกิดมาจากลูกค้านะครับ
ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนคลับด้วยนะครับ
อือฮึ
เพราะว่าแต่ละท่านที่ก็เป็นเจ้าของกิจการทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นก็มีน้ำดื่มที่เป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับ ลูกค้าต้องภูมิใจแน่นอน ได้ออกช่องด้วยก็เรียนเชิญมาตัดเพิ่มนะครับ หรือจะทำให้MARTINPHUสักเซตหนึ่งก็ได้นะครับ ตามมงกุฎเดี๋ยวจะถือไปสอน เดี๋ยวติดต่อไปนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ เท่มาก นี่ โอ้โห total look วันนี้ พร้อมไปสอนบุคลิกภาพให้กับผู้บริหารระดับ 10 ล้าน 100 ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใครอยากจะได้ลุคดีๆแบบนี้ต้องมาที่ The Manner ครับ อยากจะ support ที่สุดก็คือทีมช่างไทยนะครับ กว่าที่จะเป็นเสื้อสูทแต่ละตัวเป็นกางเกงนะครับ ทุกอย่างเป็นงาน craftsmanship ด้วยฝีมือของช่างไทยครับ วันนี้ผมเลยอยากให้ทุกคนได้มาเห็นเบื้องหลังเล็กๆ น้อยๆในช่วงท้ายคลิปนะครับว่ากว่าจะได้สูทแต่ละตัวนั้นเนี่ยต้องใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ของทีมช่างเยอะมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ The Manner เนี่ยเขามีเสื้อทีมด้วยอยากได้มากเลยตัวนี้ทุกคน นี่แล้วเขามีธงชาติไทยปักติดอยู่ที่หน้าอกด้วยนะครับ อยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนคลับของ The Manner ภูมิใจ อยากให้ทุกคนได้สวมใส่แล้วมีพลังมีบุคลิกภาพที่สง่างามว่า ฝีมือช่างไทย แล้วก็tailor ไทย bespoke ในสไตล์อิตาเลียนนะครับ เบอร์หนึ่งของวงการ ตัวจริงของจริง in-house craftsmanship structure silhouette แบบเฉพาะ technical การโรปกแบบเฉพาะ ไม่มีใครเหมือน แล้วก็ไม่ได้เหมือนใครนะครับ นั่นคือ The Manner แอบเห็นเสื้อตัวหนึ่งด้วยนะครับของ King หล่อเท่ ผมมีสีม่วงตัวนี้ ก็ดีใจมาก ๆ ที่คุณอาร์มนะครับ จะใส่เหมือนกันนี่แอบมาดูก่อนนะครับนี่เชื่อว่าวันหนึ่งเราต้องได้มีโอกาสเจอกัน แล้วก็ได้ทำคอนเทนต์ด้วยกันอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ Martin Phu นะครับ แล้วก็คุณแมน คุณคิมที่มาช่วยนะครับ แล้วก็คุณเนยนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ